วันนี้แม่พามาบุกป่าฝ่าดงอยู่ข้างๆบ้านนี้นะ จะพามาดูนี่ต้นยางนาใหญ่ของแม่เต่านี่ อายุไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีแล้วล่ะ เพราะว่าตอนที่แม่เต่าออกมานะปี 36 ก็ต้นเท่ากับถังสี พอมาถึงปีนี้ ก็ 30 ปีแล้ว ดูความใหญ่โตของเขา มาดูอีกต้นอยู่ทางฝั่งทางด้านนี้ โอ้เดี๋ยวโชว์นี่หน่อย ชอบมากเลยไอ้ต้น <laughs> แม่ปล่อยให้มันขึ้นนะให้มันขึ้นมันเป็นที่เล่น สนุกสนานได้ เนี่ย เวลาแขกมาบางคนเขาก็ชอบเหมือนกันโดยเฉพาะฝรั่งถ้ามานี่เขาจะมาแขวนนี่เล่น เพื่อนๆมีนะบางทีฝรั่งมาที่บ้าน นี่ อีกต้นหนึ่งนี่ ดูสิ ดูแต่ละต้นความใหญ่โตโอฬารของเขา เขาถูกชะตากับดินบริเวณแถวนี้ เราก็สังเกตว่ามันมีไม้อะไรที่ขึ้นดี ปรากฏว่าเวลาเขามีหมากมีผลนะร่วงหล่นลงไปก็งอกขึ้น นะแต่ก่อนเยอะค่ะ เรามีออกมาใหม่แรกๆนะเรามีทั้งหมด 14 ต้นอยู่ในสวนนี่พอมันโตมาเราตัดไปทำบ้านอยู่ 9 ต้นตอนนี้เหลือต้นใหญ่ๆนี่แม่เต่าอนุรักษ์ไว้นะคะ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูได้เห็นว่าโอ้โหมันใหญ่อลังการจริงๆ เพราะถ้าไม่เห็นภาพจะไม่รู้นะคะ ก็ส่วนหนึ่ง เราเห็นจากที่เขาชอบขึ้นตรงนี้แล้วเราก็เก็บมาเพาะเนี่ยดูไอ้ที่ไม่เป็นแถวเป็นแนวนี่ก็คือเขาร่วงหล่นลงมาเองนะคะ แล้วเขาก็งอกขึ้น แต่พอเราเห็นว่ามันงอกขึ้นดีแล้วก็เพาะแล้วก็เอาไปปลูกให้เป็นแถวเป็นแถวเนี่ยเต็มเลยบริเวณนี้นะ นี่แล้วตรงพื้นนี่เราเอาเห็ดแดงมาปลูกนะเราได้เก็บเห็ดแล้วนะ เป็นเห็ดแดงธรรมชาตินะเห็ดป่านะ นี่ใต้ซุ้มตรงนี้ อันนี้เราวางแผนเพื่อที่จะให้มันขึ้นมาทดแทนยางพาราเมื่อยางพาราหมดสภาพนะคะ เพราะว่าไม่รู้เราจะกรีดไปได้อีกกี่ปีเนาะ พอเริ่มเป็นป่าแล้วทีนี้มันก็จะเห็นต้นอื่นๆก็อยากจะมาขึ้นด้วยนี่เห็นไหม ไม้แดงนี่ก็ขึ้น มาแล้วนี่มดแดงมดแดงมดแดงนี่เห็นไหมธรรมชาติเข้ามาแล้วสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆก็เริ่มเข้ามามันก็จะกลายเป็นอาหารของเราไปทางด้านโน้นสิดูสินี่เริ่มเป็นป่าแล้ว งั้นไม่ได้มีผลอะไรต่อยางพารานะเราก็ยังกรีดยางพาราได้อยู่ เนี่ยส่วนที่เป็นแถวเป็นแถวนี่คือเราปลูกแต่ไอ้ส่วนไหนที่มันกระจัดกระจายไปนะคือร่วงหล่นลงมาแล้วมันก็งอกขึ้น ตรงนี้เราเอามาปลูกนี่ ตลอดแนวจากนี่ไปโน่นสุดเลย ไหม โตขึ้นมา โตได้ค่ะโตได้เอาเดินมาดูนี่อันแถวนี้จากนี่ไปโน่นจนสุดเลยนี่เราปลูกนะคะที่อยู่ตรงกลางนี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้มาพรวนดิน ไม่ได้อะไร แต่เขาก็ได้จากใบของยางพาราที่ร่วงหล่นลงมา และอีกส่วนหนึ่งก็ปุ๋ยที่เราให้กับยางพาราปีละครั้งน่ะ เขาก็จะกินไปด้วยกันเนาะ ดูสิ ดูใบเขาเขียวงามนะ แทนที่เราจะได้อย่างเดียว แต่เราก็ได้สองอย่างสามอย่าง ได้หลายๆ อย่าง เมื่อป่าอุดมสมบูรณ์แล้วทีนี้ทุกสิ่งอย่างมันก็จะตามมา อาหารเราก็จะมีนะคะ นู่นดูเลยนะคะ มาทางด้านนี้ มาดูทางด้านนี้ ขึ้นทุกแถวเลยนะ ขึ้นทุกแถวเลย ดูสิต้นเถาวัลย์ต้นอะไร เดี๋ยวต้องมาจัดการมาละ เสร็จภารกิจจากนาแล้วเราก็ต้องมาทำพวกนี้แหละเนี่ย ชีวิตเราก็จะอยู่ไปแบบนี้แหละค่ะ อยู่กับธรรมชาติ อันนี้เป็นต้นที่เราปลูกปีแรกที่เราสงสัยว่ามันจะปลูกขึ้นหรือเปล่า ตอนนั้นประมาณ 4 ปีแล้วนะ ต้นนั้นน่ะ ประมาณ 4 ปีแล้ว เลย ดูสิ เขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เอ้า โอ้ย นี่ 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 เห็นไหม ร่องรอยมีเห็ดเผาะเกิดแล้ว เห็ดเผาะแก่นะนี่ เห็ดเผาะแก่นี่ แม่เต่าไม่ได้มาหา แสดงว่าปีจะมานี่ เห็ดเผาะออกแน่นอน แล้วก็มีอีกพุ่มหนึ่งที่อยู่ใต้ต้นยางอยู่ข้างนา ได้ประมาณนี้เลย ที่ใต้ต้นนั้นน่ะ นี่คือผลที่มันเกิด ผลที่เกิดนะคะ มาดู อันนี้คือแม่เต่าปลูกนะคะ แต่พวกเนี้ยที่กระจัดกระจายพวกนี้ หล่นลงมาเอง นี่ แล้วก็เอากระชายมาใส่ตามพื้นเขานี่ นี่ เอาไปผัด ไม่ต้องได้ไปซื้อที่ตลาดเลย ต้นกระชาย อันนี้อะไรนะ ผักเหลียง ผักเหลียง เหลียงนี่แม่ย้ายส่วนหนึ่งออกไปปลูกข้างนอกแล้ว เพราะว่าเขาแตกยอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาได้รับแดดน้อยเกิน แต่ก็พอได้อยู่นี่ไง นี่ ส่วนหนึ่งเอาออกไปข้างนอกแล้ว มา นี่ แม่ เป็นลูกของต้นนี้ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ อยากจะโชว์ต้นนี้เลย ใหญ่มากๆ มันแตกกิ่งก้านออกมาด้วยนี่ โอ้ โอ้ย มีคนมาถามซื้อนะ ให้ราคาแพง แต่เราไม่ขาย เราพอแล้ว เราเอาสร้างบ้านแค่นั้น แล้วก็เอาไว้ให้ลูกๆ ดูนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็มา เขามีรถเข้ามาหาซื้อต้นไม้ยางนาเลยนะ แต่เราคงไม่ขายหรอก ให้ต้นเท่าไหร่เราก็คงไม่ขายเนาะ เอาไว้ให้เป็นมรดกให้ลูกได้ดู สืบทอดสู่หลานเหลนโหลนต่อไป นะ แล้วก็เอาร่มเงาของเขานี่แหละ เพราะว่าแถวนี้เห็ดออกแล้วนี่ จากนี้ไปนี่ เนี่ยต่อไปใส่ที่แม่เต่าเก็บเห็ดปวกในวันนั้นน่ะ มันก็ต่อเนื่องกันไป อันนี้คือป่าเห็ดปวกค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ปลูกป่านะคะ ปลูกป่าทำให้เรามีอาหาร ทำให้เราได้จิตใจของลูกหลานเราให้เขาได้กลับมารักธรรมชาติอยู่กับความร่มเย็น ชีวิตเราก็จะได้ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ